Checklist สาม ข้อที่ต้องทำหลังรู้คะแนนสอบนะคะ เพื่อไปต่อรอบ สาม ได้อย่างมั่นใจมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
TCASter App แอปสำหรับเด็กม.ปลายเตรียมสอบเข้ามหาลัย ข้อมูลข่าวสารมหาลัยอัปเดตครบจบในแอปเดียว พร้อมลุยทุกหลักสูตรในระบบ TCAS
สวัสดีค่ะน้องๆ มาเจอกับพี่ขวัญ TCASter อีกแล้วนะคะน่ะตอนนี้ก็ยังจะเป็นพี่นะคะ แล้วก็จะเป็นพี่เป็นพี่เป็นพี่ไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นพี่ไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเลยเนาะ ตอนนี้นะคะน้องๆ ก็น่าจะได้รู้แล้วว่าคะแนนสอบของตัวเองได้เท่าไหร่กันบ้างนะคะ ทุกวิชาเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็น tgat TPAT แล้วก็ A-Level นะคะ ต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นตาของน้องๆ เนาะที่เตรียมตัวเข้าสู่รอบ สาม แล้วนะคะ ว่าจะต้องทำอะไรต่อหลายๆคนนะคะ ตอนนี้อาจจะอยู่ว่างๆ อยู่บ้านอยู่ที่บ้านนอนดูซีรีส์เล่นเกมนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะพี่ขวัญมี สาม checklist เตรียมตัวเพื่อให้น้องๆ เนี่ยไปสู่รอบ สาม อย่างมั่นใจแล้วก็มีการวางแผน checklist สาม ข้อนี้จะมีอะไรบ้าง แต่แอบบอกเลยว่าทำได้ง่ายๆทำได้เร็วๆ ได้เลยนะคะ วันเดียวก็เสร็จไม่ถึงครึ่งวัน หนึ่ง ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะคะ เตรียมตัวไว้ก่อนดีกว่า เอ๊ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ น้องๆที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะคะ หรือว่าชอบที่พี่ๆมาแนะแนวเล่าเรื่องอะไรต่างๆให้ฟังนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง TCASter ของเราด้วยนะคะ และน้องๆ คนไหนที่อยากติดตามคอนเทนต์ TCAS แบบ Real Time ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็ก หกแปด เนาะ เป็นน้อง หกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง อะไรก็ได้นะคะ สามารถกดติดตามไว้ได้เลยก็คือช่องทางต่างๆของ TCASter นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ YouTube นะคะ ไอ จี เนาะ Instagram นะคะ X หรือ Twitter นะคะ หรือว่าจะเป็น TikTok นะคะ เรามีครบทุกช่องทาง มาค่ะ เข้าเรื่องกันดีกว่านะคะสาม checklist นะคะ ที่จะทำให้น้องๆไปต่อรอบ สาม ได้อย่างมั่นใจ และเป็น สาม checklist ที่ทำได้แบบเร็วๆเลยนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงก็ทำเสร็จเชื่อพี่มีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ checklist ข้อแรกเลยคือการเช็คคะแนน ข้อนี้ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ น้องๆก็เข้าไปที่เว็บไซต์ mytcas นะคะ ก็ไปเช็คคะแนนของตัวเองได้เลยเนาะ เรามีคะแนนสอบวิชาไหนบ้างนะคะ จดไว้เนาะ เกรดเฉลี่ยได้เท่าไหร่ จดไว้ด้วยนะคะ เกรดเฉลี่ยแต่ละกลุ่มสาระได้เท่าไหร่ก็ list ไว้ให้หมดได้เลยนะคะ เตรียมพร้อมไว้เนาะ ส่วน checklist ข้อที่สองนะคะ คือการเช็คเกณฑ์คณะนั่นเองค่ะ ตรงจุดนี้น้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะลืมหรืออาจจะไม่ได้เช็คอาจจะละเลย แต่จริงๆอ่ะสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าการเช็คเกณฑ์คณะเนี่ยจะทำให้รู้ว่าคณะบางคณะที่เราอยากเข้าเนี่ยเราได้คะแนนสอบครบไหมเนาะ บางวิชาที่กำหนดเนี่ยเราได้สอบแบบครบทุกวิชาใช้ได้ทุกวิชาไหมบางคณะเนี่ยมีการกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำด้วย อย่างเช่น กสพทเนาะ สาม วิชา A-Level Physics เคมีชีวะเนี่ยต้องได้รวมกันขั้นต่ำ เก้าสิบ คะแนน อ่ะ บางทีเนี่ยกำหนดอย่างนี้เนาะ น้องๆก็ต้องเข้าไปเช็คก่อนว่าคะแนนที่เราทำได้เนี่ยมันถึงหรือเปล่านะคะ อืม เพราะฉะนั้นนะคะก็อย่าลืมเข้าไปเช็คเกณฑ์แต่ละคณะกันด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยที่อยากให้เช็คเกณฑ์คณะเพราะอะไร เพราะว่าถ้าน้องๆคะแนนไม่ถึงขั้นต่ำที่กำหนดหรือว่ามีบางวิชาที่มันขาดไป น้องๆอาจจะรู้สึกว่า อุ๊ย เปอร์เซ็นต์มันน้อยมากเลยค่ะ หนูมีวิชาอื่นที่จะมาถมได้ แต่จริงๆอะไม่ใช่นะคะ ถ้าน้องๆขาดวิชาใดวิชาหนึ่งไป หรือคะแนนไม่ถึงขั้นต่ำที่ทางคณะกำหนดเนี่ยน้องๆจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการพิจารณาคณะนั้นที่ยื่นไปเลย ก็คือน้องจะตกรอบไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้น้องๆเนาะเสียโอกาสหรือเสียเงินในการยื่นอันดับในคณะที่จะไม่ได้รับการพิจารณานะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลยอยากให้น้องๆทุกคนลองเข้าไปเช็คเกณฑ์ของคณะที่อยากเข้ากันก่อนเนาะว่าเรามีคุณสมบัติครบถ้วนไหม และที่สำคัญนี่ข้อนี้ลืมพูดไม่ได้เลย น้องบางคนมีคะแนนสอบครบ แต่คณะนั้นดันกำหนดเกรดขั้นต่ำถ้าเกรดขั้นต่ำไม่ถึงก็ยื่นไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะอย่าลืมนะคะเช็คเกณฑ์ด้วยนะคะ ถือว่าพี่ขอมากๆเลยนะคะ ส่วนวิธีการเช็คเกณฑ์รับเข้านะคะ ก็ง่ายมากๆ ถ้าน้องๆมี TCASter App นะคะ สามารถเข้าไปที่ฟังก์ชันคณะในดวงใจนะคะ กดตรงค้นหาคณะเนาะอาจจะอยู่มุมบนขวาเนาะแล้วก็เลือกมหาวิทยาลัยกับคณะที่ต้องการได้เลย จากนั้นมันจะขึ้นรอบให้น้องๆเลือกเนาะรอบหนึ่งรอบสองรอบสามอะไรอย่างนี้นะคะ น้องก็เลือกรอบสาม admission เนาะก็จะมีบอกเลยว่าเกณฑ์คณะนั้นที่น้องๆเข้าไปดูเนี่ยมันใช้คะแนนวิชาอะไรบ้าง สัดส่วนเท่าไหร่นะคะ นอกจากนี้นะคะน้องๆก็ยังสามารถเช็คเกณฑ์ของแต่ละคณะจากเว็บไซต์ mytcas นะคะหรือว่าเว็บไซต์ของแต่ละมหาวิทยาลัยที่น้องต้องการจะเข้าได้ด้วยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ พูดเลยว่ากระบวนการนี้ง่ายมากนะคะ เพียงแค่น้องๆอย่าลืม list คณะที่อยากเข้าไว้ใช่ไหมน้องๆก็น่าจะมีกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็เข้าไปเช็คกันได้เลย ข้อ สาม ค่ะ เช็คโอกาสสอบติดเนาะมาที่checklist สุดท้ายกันคือเช็คโอกาสสอบติดนะคะ พอน้องๆเจอคณะที่น้องจะยื่นแล้ว มีคุณสมบัติครบถ้วนเนาะเราลองมาคำนวณโอกาสสอบติดของแต่ละคณะเพื่อวางแผนยื่นอันดับกันดีกว่าค่ะ น้องๆบางคนเนาะไม่ได้คำนวณถามว่าจะมีผลอะไรไหม คือมันอาจจะมีผลทำให้การยื่นอันดับของน้องๆเนี่ยมันไม่ safe เท่าที่ควรนะคะ แล้ววิธีการเช็คโอกาสสอบติดนะคะทำได้ยังไงยุ่งยากไหม บอกเลยว่าไม่ยากนะคะ น้องๆจะเอาคะแนนที่ได้เนี่ยมาคิดมือเลยก็ได้นี่เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ฝั่งนี้เลยนะคะ นี่วิธีการคิดคะแนนในรอบสามนะคะ เต็มร้อยคิดยังไงคิดตามนี้ได้เลย แต่นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ายุ่งยากค่ะพี่หนูไม่อยากคำนวณคิดเลขเองแล้วหนูเหนื่อยมากหนูอยากง่ายๆได้ไหมนะคะ โยนคะแนนเข้าไปคิดให้เลยได้ไหมได้ค่ะ เพียงแค่น้องๆมี TCASter App นะคะ ก็สามารถเข้าไปคำนวณคะแนนได้เลย ตอนนี้น้องๆรู้คะแนนหมดแล้วด้วยง่ายมากๆ สร้างชุดคะแนนแล้วก็โยนคะแนนเข้าไปเลือกคณะที่ต้องการคำนวณนะคะ ก็จะปริ้งขึ้นมาให้เรียบร้อยง่ายมากๆนะคะ วิธีการคำนวณคะแนนโดยการใช้ TCASter App จะเป็นยังไงและง่ายแค่ไหนนะคะ มาดูกันค่ะ บวกสร้างชุดคะแนนได้เลย แล้วก็เพิ่มวิชาสอบค่ะอ่าอันนี้พี่ใส่คะแนนเสร็จแล้วพี่กดอะไรเปิดใช้งานตรงนี้นะคะ นี่มันก็จะขึ้นเปิดใช้งานชุดคะแนนก็กดเปิดใช้งานชุดคะแนนได้เลย ทีนี้เข้าไปที่ประเมินโอกาสสอบติดตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเขาจะให้น้องๆเลือกคณะที่สนใจที่สุดนะคะ กดเพิ่มได้เลย ที่อยากเข้าวิศวะจุฬาก็สามารถเลือกได้เลยนี่วิศวะจุฬาแล้วก็กดเพิ่มคณะเป้าหมายนะคะ เสร็จแล้วเลือกรูปแบบโครงการเนาะอ่าของพี่เป็นรอบสาม admission เนาะก็กดเลือกนะคะแล้วก็กดต่อไปแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกชุดคะแนนที่เราจะต้องการเอามาใช้คำนวณนะคะ ก็กดคำนวณโอกาสสอบติดได้เลย นี่รอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ก็จะขึ้นมาแล้วนี่ง่ายมากๆ และหลังจากที่น้องๆรู้โอกาสสอบติดของคณะต่างๆที่น้องๆเลือกไว้แล้วเนาะ น้องๆก็เอาโอกาสสอบติดเนี้ยมาพิจารณาเพิ่มเติมในการจัดอันดับคณะที่จะยื่นในรอบสามกันได้เลยนะคะ นี่มันสำคัญตรงนี้เนาะ เพราะว่าการจัดอันดับคณะในรอบสามเนี่ยมันมีวิธีที่ safe อยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่บอกก่อนว่ารอบสามเนี่ยเราจะจัดอันดับได้สูงสุดสิบคณะด้วยกันเนาะ อืมน้องๆสามารถเลือกน้อยกว่าก็ได้ บางคนมั่นใจเลือกคณะเดียวก็ได้นะคะสี่คณะห้าคณะก็ได้เนาะ หรือจะเลือกเต็มทั้งสิบคณะเลยก็ได้นะคะ และที่สำคัญนี่ข่าวดีของเด็กหกแปดนะคะ โดยปีนี้เนาะกระทรวงอวนะคะ ก็สนับสนุนเงินค่าจัดอันดับในรอบที่สามให้หกร้อยบาทนะคะ ซึ่งก็เท่ากับเจ็ดอันดับนั่นเองนะคะ โดยน้องๆที่รับสิทธิ์จัดอันดับฟรีได้นะคะ คือน้องๆที่ยังไม่ได้เคยใช้สิทธิ์จัดอันดับฟรีใน tcas หกเจ็ด นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นเด็กหกแปดเนาะ ก็คือเด็กปีนี้ที่เพิ่งจบมหกแล้วก็เพิ่งเข้าสู่ระบบ mytcas เลยนะคะ ก็สามารถรับสิทธิ์ค่าสนับสนุนจัดอันดับเจ็ดอันดับได้นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือน้องเด็กซิ่วนะคะ ที่ปีที่แล้วไม่ได้กดยินยอมรับเงินช่วยเหลือค่าจัดอันดับจากอวนะคะ ปีนี้ก็สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนน้องๆเด็กซิ่วที่เคยใช้สิทธิ์ไปแล้วเมื่อปีที่แล้วปีนี้จะไม่ได้แล้วค่ะ ต่อมานะคะ รู้กันแล้วนะว่าจัดได้สิบอันดับปีนี้มีเงินสนับสนุนด้วยนะคะ เรามาดูเทคนิคการจัดอันดับให้ safe กันดีกว่าอ่ะตรงนี้สำคัญมากเนาะที่พี่บอกไปเมื่อกี้เนาะว่าทำไมน้องต้องคำนวณโอกาสสอบติด เพราะว่ามันจะได้ใช้ตรงนี้ค่ะ อืมมาดูกันค่ะ เทคนิคการจัดอันดับให้ safe เนาะ อันนี้พี่เรียงเป็นสิบอันดับให้เลยเนาะแบบ max ถ้าน้องๆเลือกน้อยกว่านี้นะคะ ก็ไปวางแผนใหม่ตามที่ต้องการได้เลยเนาะ แต่หลักการมันก็จะประมาณนี้ค่ะ คือคณะลำดับแรกๆเนาะ คณะลำดับ หนึ่งถึงสาม เนี่ย อยากให้น้องๆเลือกคณะที่น้องๆอยากเรียนมากที่สุด โดยไม่ต้องกลัวเลยว่าคะแนนจะน้อยหรือว่าคะแนนจะแบบไม่ถึงขั้นต่ำปีที่แล้วค่ะพี่ หนูแบบคะแนนน้อยมากเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ แค่น้องๆมีคะแนนครบทุกวิชาตามที่กำหนด แล้วก็คะแนนผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำที่มหาวิทยาลัยกำหนดเนาะ ก็พอแล้วนะคะ มีคุณสมบัติครบยื่นได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะติดหรือไม่ติด เพราะว่านะคะการประมวลผลในรอบที่สามเนาะ จะประมวลทีละคณะ น้องๆเลือกอะไรเป็นคณะที่หนึ่งเนาะ ก็จะประมวลคณะนั้นก่อนนะคะ แล้วค่อยไล่ลงมาข้างล่าง ไล่ลงมาเรื่อยๆ ติดคณะไหนก็จะหยุดประมวลผลนะคะ ก็เลยให้เลือกคณะที่ชอบไว้อันดับที่หนึ่งนะคะ เพื่อที่ถ้าน้องๆประมวลผลแล้วมันดันติดขึ้นมาเนี่ย น้องก็จะได้เรียนคณะที่อยากเรียนที่สุดนั่นเอง แต่ว่าถ้ามันไม่ติดก็จะมีคณะอื่นๆ save น้องๆอยู่ค่ะ ถัดมานะคะ คณะลำดับที่ สี่ถึงเจ็ด เนาะ อยากให้เป็นคณะที่น้องๆก็เรียนได้ แต่ว่าคะแนนอยู่ในเกณฑ์สอบติดนะคะ ถ้าน้องๆเข้าไปประเมินโอกาสสอบติดใน TCASter App เนาะ ก็จะเป็นคณะที่อยู่ในช่วงโอกาสสอบติดปานกลางอะไรประมาณนี้นะคะ ถึงเท่านี้ safe เลยนะคะ ได้เลยนะคะ ยื่นในลำดับ สี่ถึงเจ็ด ได้ หรือจะเป็นคณะที่ได้โอกาสสอบติดสูงกว่านั้นก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ ได้หมด แต่ขั้นต่ำเนี่ยอยากให้แบบเป็นคณะที่น้องอยู่ในเกณฑ์สอบติดปานกลางขึ้นไปเนาะ อืม แล้วก็เรียนได้ สามารถจัดเอาไว้อันดับที่ สี่ถึงเจ็ด ได้นะคะ ส่วนอันดับที่ แปดถึงสิบ นะคะ ก็อยากให้น้องๆเลือกคณะที่อ่ะอยากเรียนรองลงมาหน่อย แต่คณะอยู่ในเกณฑ์สอบติดสูง ก็คือในเกณฑ์ที่ ลองเอาไปประเมินใน TCASter App แล้วได้แบบสีเขียว แปดสิบเก้าสิบ คะแนนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถมาใส่ในอันดับที่ แปดถึงสิบ ได้ เพราะว่าอย่างที่พี่บอกไปนะคะ คือการประมวลผลในรอบที่สามเนาะ มันประมวลผลจากลำดับแรกไล่ลงมานะคะ เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยอยากให้น้องๆเนี่ยเลือกคณะที่ชอบมากที่สุด เรียงไปถึงคณะที่ชอบน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่านะคะถ้าน้องๆติดอันดับที่หนึ่งเนี่ยก็จะถือว่าน้องๆได้เรียนคณะที่อยากเรียนที่สุดเนาะ ไม่งั้นถ้าเกิดสมมติว่าไม่ติดอันดับที่หนึ่งก็ติดอันดับที่ถัดๆมาก็อยากให้เป็นคณะที่น้องๆก็พอเรียนได้เนาะ นี่นะคะ พอได้น้องๆได้คณะที่เราลองจัดอันดับไว้แล้วเนาะว่าอ่ะอันดับบนๆคณะที่อยากเรียนมีอะไรบ้าง คณะที่พอเรียนได้คะแนนถึงเกณฑ์มีอะไรบ้าง แล้วก็คณะที่ก็พอไหวอยู่ แต่คะแนนอยู่ในเกณฑ์ safe มีอะไรบ้าง ลอง list ไว้ได้เลยนะคะ ว่าทั้ง สิบ อันดับของน้องจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าในการจัดอันดับในระบบ mytcas รอบสามเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงการจัดอันดับได้ก็จริง แต่มันกำหนดหัวใจ ซึ่งหมายความว่าน้องๆเปลี่ยนแปลงได้อย่างจำกัดจำนวนครั้งนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนเล่นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ เพราะฉะนั้นวางแผนไว้ก่อน อาจจะ list จดใส่กระดาษไว้ก็ได้นะคะอืมเพียงเท่านี้นะคะ น้องๆก็พร้อมสำหรับรอบที่สาม วันที่ หกถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้แล้ว และนี่ก็คือ checklist สาม ข้อที่น้องทำได้ มีอะไรบ้างคะ ข้อหนึ่งค่ะ เช็คคะแนนก่อน มีคะแนนอะไร มีเกรดเท่าไหร่ เอามา list ไว้ให้หมด ข้อที่สองค่ะ คือเช็คเกณฑ์นะคะ ของแต่ละคณะที่อยากเข้า มีคะแนนถึงเกณฑ์ไหม คุณสมบัติครบถ้วนไหม ถ้าครบถ้วนยื่นได้ ถ้าไม่ครบถ้วนไม่แนะนำให้ยื่นนะคะ และข้อสาม เช็คโอกาสสอบติดค่ะ มีคณะที่อยากเข้าแล้ว ลองมาประเมินดูค่ะ ว่าคณะที่เราอยากเข้าเนี่ย โอกาสสอบติดประมาณเท่าไหร่เนาะ แล้วควรยื่นไว้อันดับที่เท่าไหร่ อย่าลืมนะคะ การยื่นอันดับให้เลือกคณะที่ชอบมากที่สุดไว้อันดับต้นๆ แล้วก็เรียงลงมาถึงคณะที่ชอบน้อยที่สุดไว้อันดับท้ายๆนะคะ อืม แค่นี้นะคะ ก็น้องๆก็พร้อมที่จะไปต่อรอบสามกันแล้วนะคะ เป็นไงคะ ไม่นานแน่นอนนะคะ ถ้าน้องๆลองทำไปพร้อมกันเลยก็ได้เหมือนกันเนาะ รับประกันเลยว่าการทำทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ถึงหนึ่งวัน ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง ไม่นานขนาดนั้นนะคะ น้องๆสามารถทำได้ในเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันเช่นเคยนะคะ แล้วก็ช่องทางต่างๆของ TCASter นะคะ ตามนี้เลยสามารถไปกดติดตามกันได้นะคะ พี่ๆก็ลงข่าวกันแบบเรียลไทม์มีเรื่องอะไรที่อยากอัปเดตน้องที่ทปอประกาศหรือว่าอวประกาศนะคะ พี่ๆก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันแน่นอนนะคะ และถ้ามีเรื่องไหนที่สงสัยหรืออยากให้พี่ๆเอามาทำคอนเทนต์เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อน ขอให้น้องๆที่อยากจะเข้ารอบสามทุกคนนะคะ ได้คณะที่ถูกใจได้คณะที่หวังไว้กันทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ